ถ้าในวันพิเศษนี้คุณยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนดี
ก็ว่าจะชวนสาวไปว้ายเขิน
มาแล้วก็ไป
ขอแนะนำให้คุณพบกับ
ลมหนาวแคมปิ้งปิ้งปิ้งอยู่ที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์
ปิ้ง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  ต้นไม้ใบไม้สวยงาม แถมล็อบบี้ของที่นี่ก็สวยไม่แพ้กัน
เป็นทั้งคาเฟ่และมินิมาร์ทในตัว เช็คอินแล้วเรามาเดินไปที่พักกันดีกว่า
ถ้าเธอเหนื่อยล้าจงเดินเข้าป่า
เน่แล้วก็มาถึงแล้วนะครับ โดมของเรา เดินชมรอบๆโดมวิวสวยๆ และเมื่อคุณเปิดประตูคุณก็จะได้พบกับที่นอนและของใช้อันครบครัน
น่าจะขโมยสักสองสามอย่าง
มองออกไปวิวนอกโดมสวยๆ แล้วเขามีที่ดริปกาแฟให้ด้วยนะ แต่ถ้าปวดขี้ปวดเยี่ยวก็ต้องเดินลงมาข้างล่าง
ห้องน้ำสะอาดนะครับ และแล้วก็ถึงเวลาตะวันตกพลบค่ำบรรยากาศมันช่างชวนให้สอยเธอเอ้ยสอยดาว แต่ก่อนจะสอยเธอก็จะเจอหมูกระทะ อ้าวลวงแม่งตั้งแต่ชิ้นแรก
ถ้าใส่ผักแบบนี้จะอร่อยขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เออ ที่นี่เขามีชุดมัดคอตให้ใส่ด้วยนะ
กลับมาที่หมูกระทะน่ากินสุดๆ ก็จิ้มน้ำจุ่มแล้วเอาเข้าปากไปเลยสิ อืม อร่อย
ปิดท้ายด้วยไฟเย็นล่อสาว แถมตอนเช้าก็มีเบรคฟาสต์ให้รอด้วยนะครับ มาแล้วก็ไปบลู